Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 1/1 ห้อง kru da ทุกคนเลยค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยของวันพ่อแห่งชาติ และในวันนี้ kru da ก็จะให้นักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของบทบาทและความสำคัญของพ่อนั่นเองนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าคุณพ่อของเรามีความสำคัญและมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ kru da จะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของบทบาทและความสำคัญของพ่อกันค่ะ บทบาทหน้าที่ของคุณพ่อ ทำงานหารายได้เลี้ยงดูครอบครัว อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี คอยดูแลคุ้มครองลูกและสมาชิกภายในบ้าน ให้การศึกษาเล่าเรียนแก่ลูกๆ ช่วยแบ่งเบางานในบ้าน นั่นก็คือบทบาทหน้าที่และความสำคัญของคุณพ่อนะคะ แล้วนักเรียนรักคุณพ่อกันไหมคะ หากนักเรียนรักคุณพ่อ นักเรียนก็จะต้องเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ kru da ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย.